มาอีกแล้วโครงการเรียนออนไลน์ training ฟรีนะครับ คราวนี้เป็นการร่วมมือกันระหว่างกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกับ Microsoft ครับ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับในสังกัดของกระทรวงแรงงานนะครับ ได้เตรียมนำคอร์สสอนทักษะดิจิทัลของ Microsoft นะครับ เป็นแบบภาษาไทยด้วย มาทำให้ทุกคนสามารถเข้าเรียนได้ฟรีผ่านทางออนไลน์นะครับ ที่เว็บไซต์ dsd.go.th นะฮะ ซึ่งในเบื้องต้นตอนนี้นะครับ มีหัวข้อหลักสูตรเรียนนะทั้งหมด 6 หัวข้อ หลักสูตรแรกคือ Digital Literacy ก็คือการใช้ทรัพยากรหรือการใช้สื่อออนไลน์ มาประยุกต์ใช้ในหน้าที่การงานที่เราทำอยู่ในปัจจุบันนะครับ ที่เหลือเป็นหลักสูตรของ Microsoft เลย ไม่ว่าจะเป็นชุด Microsoft Office นะครับ สอนทีละแอปพลิเคชันเลย Microsoft Excel Microsoft Word Microsoft Power Platform Power BI PowerPoint เอ้ยไม่เคยได้ยินเลย Power BI <laughs> นะแล้วก็ PowerPoint นะฮะ ซึ่งมันเป็นชุด Microsoft Office ซึ่งผมว่าใครที่อยากจะเสริมทักษะให้ตัวเอง ยังไม่มีความรู้ด้านไหน อย่างผมเองเนี่ยใช้โปรแกรม Excel ไม่เป็นเลยนะฮะ ใช้เป็นแต่ Word คือก็ไม่เข้าใจว่าเขามีคนบอกว่าอยากตีตารางต้องไปตีบน Excel ไม่นี่ เราอยู่บน Word แล้วก็ตีตารางได้ อยากคำนวณเราก็คำนวณบน Word ได้นี่ เราไม่เห็นต้องไปบน Excel Excel มีไว้ทำไม <laughs> ไม่เข้าใจ ก็เลยใช้ไม่เป็นนะฮะ เดี๋ยวต้องไปเรียนกับเขาบ้างแล้วนะฮะ เขาบอกว่าทั้งหมดนี้นะฮะ จะมีบทเรียนมาลงอยู่ในเว็บไซต์ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยทั้งหมดถึง 51 เรื่องด้วยกัน ซึ่งเรียนฟรีหมดเลยนะครับ อันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับ ในข่าวนี้ผมอ่านอีกข่าวหนึ่งเลยนะครับ ก็คือพอมีโครงการนี้ประกาศออกมานะครับ คุณนฤมลนะฮะศาสตราจารย์นฤมลภิญโญสินวัฒน์นะฮะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ ก็บอกว่าจะมีการไปร่วมงานกับบริษัท National Telecom นะครับ นั่นก็คือ TOT ที่ควบรวมกับ Cat Telecom แล้ว เป็นบริษัท NT National Telecom หรือบริษัท Telecom แห่งชาตินะครับ กระทรวงแรงงานจะไปร่วมมือกันกับ NT นะฮะเพื่อออกซิมแรงงานครับ เป็นซิมอินเทอร์เน็ตราคาถูก ให้คนทั่วไปเนี่ยเอาซิมนี้ไปใช้ แล้วเอาไปใช้เรียนบทเรียน 51 บทเรียนของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนี้ได้ ซึ่งมันเป็นซิมที่ราคาถูกมาก คือมีค่าใช้จ่ายเพียงแค่วันละ 2 บาทเท่านั้นเอง สามารถใช้เรียนออนไลน์ได้ โอ้โห ถูกจริงๆ เติมเงินมือถือวันละ 10 บาทก็ว่าถูกแล้ว อันนี้ถูกสุดๆเลยวันละ 2 บาทนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ อ้าว ใครสนใจอยู่นะครับ อาจจะอยากเรียนออนไลน์แต่ไม่มีเน็ตนะครับ ก็รอดูเลยครับ เดี๋ยวว่าเขาจะมีซิมแรงงานออกมา โอ้ยสุดยอดเลย อ่ะ รอติดตามนะครับ
ล้ำหน้าโชว์